ตัวอย่างสปอร์ตดีเจตะวันหาดใหญ่ สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่แปดแปด
สวัสดีหนุ่มหล่อสาวสวยแล้วก็สวัสดีเสี่ยตูนและทีมงานกันทุกท่านนะครับ วันนี้ไม่พูดมากครับเวลามันน้อยครับ ท่านใดที่สนใจซื้อรองเท้าเดินมาทางนี้กันได้เลยนะฮะ รองเท้าราคาเริ่มต้นที่คู่ละหกสิบบาทครับพี่น้องครับ
ตัวอย่างสปอร์ตดีเจตะวันหาดใหญ่
รองเท้าเด็กรองเท้าผู้ใหญ่มีให้เลือกกันมากมายครับวันนี้มาเปิดบริการทุกท่านกันที่นี่แล้วนะครับ
สนใจติดต่อได้ที่ศูนย์เก้าแปดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งสี่แปดแปด
ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแตะรองเท้าคีบรองเท้าแบบสวมรองเท้าแฟชั่นหรือจะเป็นรองเท้าแฟชั่นยางที่ล้ำสมัยสำหรับคุณน้องคุณหนูพี่ป้าน้าอาที่นี่มีมากมายครับ เดินมาทางนี้กันเลยนะครับเดินมาให้ถึงเดินมาให้ไวเดินตามเสียงตามสายมาทางนี้กันได้เลยนะครับ แวะมาเลยนะครับคุณพี่ครับคุณลูกค้าที่กำลังเลือกซื้อเลือกหารองเท้าภายในร้านก็เลือกดูเลือกชมกันไปเรื่อยๆนะครับ
ตัวอย่างสปอร์ตดีเจตะวันหาดใหญ่
ทางนี้เสี่ยตูนพ่อค้าขายรองเท้านะครับรอให้บริการกันอยู่ทางนี้แล้วนะครับคุณพี่ครับ
สนใจติดต่อได้ที่ศูนย์เก้าแปดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งสี่ แปด แปด
รองเท้าราคาเริ่มต้นที่หกสิบบาทแปดสิบบาทสำหรับเสี่ยตูนบริการลูกค้าทุกระดับประทับใจกันอย่างแน่นอนนะครับ มีป้ายราคาให้เห็นกันอย่างเด่นชัดชัดเจนกันเลยทีเดียวครับคุณพี่ครับเสี่ยตูนว่ารองเท้าของเสี่ยตูนทุกคู่ทุกแบบใครใส่ก็ดูดีนะฮะเพราะรองเท้าของเราส่งตรงจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง แวะมาเลยนะครับคุณลูกค้าที่กำลังเลือกซื้อเลือกหารองเท้าภายในร้านเลือกดูเลือกชมกันไปเรื่อยๆนะครับทางนี้เสี่ยตูนพ่อค้าขายรองเท้ารอให้บริการกันอยู่ทางนี้แล้วนะครับรองเท้าราคาคู่ละหกสิบบาทแปดสิบบาท เสี่ยตูนว่ารองเท้าของเสี่ยตูนทุกคู่ทุกแบบใครใส่ก็ดูดีนะฮะเพราะรองเท้าของเราส่งตรงจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง เราถึงทำราคาถูกๆได้นะครับเสี่ยตูนได้คัดสรรมาเพื่อคุณน้องคุณหนูพี่ป้าน้าอาทุกท่านกันเลยทีเดียวนะฮะเดินกันให้ถึงนะครับคุณพี่ครับเดินกันให้ถึงอาจจะอยู่ไกลหน่อยแต่รับรองคุ้มค่าคุ้มราคาสบายกระเป๋ากันอย่างแน่นอนนะครับเมื่อมาซื้อรองเท้ากับร้านเสี่ยตูนวันนี้นะฮะซื้อรองเท้ากับเสี่ยตูนไม่ลดราคาก็เหมือนลดราคาเอางงงงละสิ
ตัวอย่างสปอร์ตดีเจตะวันหาดใหญ่ สนใจติดต่อได้ที่ศูนย์เก้าแปดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งสี่แปดแปด
ก็เสี่ยตูนของเราขายถูกกว่าใครอื่นอยู่แล้วนะครับคุณพี่ครับเต็นท์นี้มีรองเท้าคู่ใหม่ๆหน้าใหม่ๆแต่ละนัดจะไม่มีซ้ำหน้ากันอยู่แล้วนะครับรองเท้าคู่ละหกสิบบาทคู่ละหนึ่งร้อยบาทเลือกซื้อกันไม่เบื่อครับคุณพี่ครับ ประมาณว่าซื้อก่อนเพื่อนใส่แล้วสวยเท่ก่อนเพื่อนกันไปเลยนะครับเพราะรองเท้าของเราแบบจะมาใหม่ไม่ซ้ำใครเสี่ยตูนรับประกันในความล้ำสมัยของเรา สำหรับเต็นท์นี้นะครับมีรองเท้าให้เลือกมากแบบคู่ใหม่ๆหลากหลายสไตล์มาบริการให้ทุกท่านได้เป็นเจ้าของรองเท้าคู่สวยๆสวยแบบหยดย้อยเป็นอย่างไรสวยแบบเลิศๆเป็นอย่างไรต้องเดินให้ถึงนะครับคุณพี่คุณน้องครับหนุ่มหล่อสาวสวยครับเสี่ยตูนรองเท้าแฟชั่นเจ้าเนี้ยขายรองเท้าคุณภาพงานเกรด เอ ครับคุณพี่ครับแต่ราคาย่อมเยาย่อมเยานะครับอยากเจอไหมครับอยากเจอไหมครับ ถ้าอยากเจอเดินตามเสียงตามสายมาทางนี้ก็ได้เลยนะครับพี่สบายกระเป๋าคุณลูกค้าแน่นอนครับรองเท้าเริ่มต้นคู่ละหกสิบบาทสินค้าโดนใจประทับจิตประทับใจกันอย่างแน่นอนนะครับที่นี่คนขายก็น่ารักคนซื้อก็อุ่นใจในเรื่องราคาเดินกันให้ถึงนะครับคุณพี่ครับคุณน้องครับเสี่ยตูนรับประกันรองเท้าทุกแบบรองเท้าทุกเทรนของเราล้ำสมัยไม่ตกยุคไม่ตกเทรนกันอย่างแน่นอนนะฮะ
ตัวอย่างสปอตดีเจตะวันหาดใหญ่
เลือกดูเลือกชมกันไปเรื่อยๆนะครับ
สนใจติดต่อได้ที่ศูนย์เก้าแปดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งสี่แปดแปด
ราคาเป็นกันเองทุกคู่ครับคุณพี่ครับเดินกันเข้ามานะครับเข้ามาทดลองเทียบทดลองสวมกันได้เลยนะครับรองเท้าราคาเริ่มต้นคู่ละหกสิบบาท สำหรับเสี่ยตูนรองเท้าแฟชั่นเจ้าเนี้ยนะครับได้คัดสรรคุณภาพมาเป็นอย่างดีแน่นอนนะฮะสาวๆคนไหนที่กำลังมองหารองเท้าแฟชั่นใหม่ๆนะฮะได้โปรดฟังเสี่ยตูนของเราก่อนนะฮะ ด้วยสไตล์ที่ทันสมัยล้ำสมัยสีสันสดใสจึงทำให้รองเท้าทุกแบบของเสี่ยตูนสามารถนำมาใส่ได้ทั้งเวลากลางวันเวลากลางคืน ไม่ว่าจะใส่กับชุดทำงานชุดกระโปรงหรือจะใส่วันสบายๆของคุณพี่นะครับ สำหรับเสี่ยตูนรองเท้าแฟชั่นเจ้านี้นะฮะที่นี่เราจัดขายรองเท้าแฟชั่นในหลากหลายสไตล์ทุกแบบจะตรงกับความต้องการของคุณสาวๆวันนี้เรายังได้นำรองเท้าแฟชั่นยางหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์รับรองกิ๊บเก๋เลิศๆนะคะรองเท้าราคาเริ่มต้นที่คู่ละหกสิบบาทเสี่ยตูนรับรองว่าจะต้องถูกอกถูกใจโดนใจคุณสาวกันอย่างแน่นอนนะครับที่นี่มีรองเท้าคุณภาพงานเกรด เอ แต่ที่สำคัญราคาต้องไม่แพงครับคุณพี่ครับ
ตัวอย่างสปอตดีเจตะวันหาดใหญ่
สำหรับรองเท้าของเสี่ยตูนใครใส่ก็ดูดีนะฮะที่นี่มีรองเท้าให้ท่านได้เลือกมีแบบให้ท่านได้เลือกเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับจัดวางรองเท้าอย่างสวยงามเลือกก็ง่ายหาก็ง่ายครับคุณพี่ครับอยากจะได้รองเท้าคุณภาพดีเหมาะสมกับบุคลิกความเป็นตัวตนของเราอย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อนะครับคุณพี่ครับหากคุณพี่ยังไม่ได้เดินมาหาเสี่ยตูนของเรา
สนใจติดต่อได้ที่ศูนย์เก้าแปดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งสี่แปดแปด
วันนี้คำว่าเสียใจทีหลังจะไม่เกิดขึ้นกันอย่างแน่นอนนะครับ คุณพี่ลองเดินแวะมาหาเราก่อนนะฮะเดินมาหารองเท้ามองหาเกือกต้องตามเสียงตามสายมาทางนี้กันได้เลยนะครับคุณพี่ครับเสี่ยตูนของเราอยู่บริการทางนี้นะครับ อย่าเพิ่งซื้ออย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับคุณน้องคุณหนูครับอย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับ จะหาซื้อรองเท้าครั้งคราใดโปรดเดินมาหารองเท้าของเสี่ยตูนกันก่อนนะฮะวันนี้มีแบบใหม่ๆหน้าใหม่ๆมีทุกแบบทุกแนวกันเลยทีเดียวนะฮะ สบายหายห่วงเมื่อเดินมาหาเสี่ยตูนรองเท้าแฟชั่นเจ้านี้นะฮะ เสี่ยตูนว่าในชีวิตของคนเรานั้นใช้เท้าเดินมากกว่าสี่เท่าของระยะทางรอบโลกเลยทีเดียวนะฮะ การหาซื้อรองเท้าคู่ใจสักคู่หนึ่งไม่อาจจะละเลยกันได้อีกต่อไปนะฮะคุณสาวๆครับ เพราะว่าต่อให้คุณสวมชุดสวยแค่ไหนแต่ถ้ารองเท้าไม่เอาไหนก็สามารถทำให้คุณพี่ขาดความมั่นใจกันไปเยอะครับทางนี้รองเท้าหลากหลายแบบไม่ว่าจะเป็น
ตัวอย่างสปอตดีเจตะวันหาดใหญ่
แอดดากีโต้โกซิตี้แพนฟุตนิกด็อกเตอร์ฟุตสปอร์ตแอปเปิลรองเท้าเย็บรองเท้าแฟชั่นยางทุกชนิดสำหรับเด็กสำหรับผู้ใหญ่รองเท้าไฟล่อนสำหรับคุณน้องคุณหนูต้องนี่เลยนะฮะเบนเทนอุลตร้าแมนแบทแมนรองเท้าหัวโตเด็กรองเท้าหัวโตผู้ใหญ่รองเท้าราคาเริ่มต้นที่คู่ละหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับคุณพี่ครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าสำหรับหนุ่มหล่อสาวสวยเด็กหญิงเด็กชายที่นี่มีมากมายให้ท่านได้เลือกซื้อเลือกหากันเลยนะครับคุณลูกค้าที่เดินผ่านไปผ่านมาวันนี้นะครับเดินผ่านไปผ่านมาที่หน้าเต็นท์ของเราวันนี้เสี่ยตูนนำรองเท้ามาขายปลีกแต่ราคาโรงงานกันเลยทีเดียวนะฮะ
สนใจติดต่อได้ที่ศูนย์เก้าแปดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งสี่แปดแปด
จะซื้อสวมใส่เองจะซื้อไปฝากลูกฝากหลานก็ไม่ว่ากันครับคุณพี่ครับแวะกันเข้ามาเลยนะฮะ จะซื้อไปฝากลูกฝากหลานเรานำมาขายปลีกราคาโรงงานกันอยู่แล้วครับวันนี้เสี่ยตูนว่าเจอรองเท้าที่ถูกใจแต่ไม่มีไซส์ก็ไม่ต่างอะไรกับเจอคนที่ใจแต่เข้ากันไม่ได้หรอกครับคุณพี่ครับ ที่นี่มีรองเท้าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่สีสันสดใสแจ่มๆกันทั้งนั้นเลยนะฮะใส่แล้วดูสวยงามใส่แล้วดูสง่ามีราศีนะครับทางนี้มีรองเท้าให้คุณได้เลือกสรรทุกเกรดทุกราคาที่สำคัญราคาถูกแสนถูกครับคุณพี่ครับ
ตัวอย่างสปอตดีเจตะวันหาดใหญ่ สนใจติดต่อได้ที่ศูนย์เก้าแปดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งสี่แปดแปด
จะบอกให้นะครับดูแบบบอกรุ่นไซส์มากมี ที่นี่ดำด่างลายหลากสีรอบล้อมผ้าใบแตะหนังดีลองเลือกของนอกไทยเพียบพร้อมพรั่งพร้อมงามตาไม่ว่าจะเป็นงานกล่องนะครับรองเท้างานกล่องรองเท้าผ้าใบรองเท้าหุ้มข้อนะครับคุณพี่เชิญมาเลือกสรรกันได้เลยราคาถูกๆราคาโรงงานกันเลยนะครับคุณพี่ครับสินค้านำมาขายถูกกันวันนี้วันนี้เสี่ยตูนมีรองเท้ามาให้เลือกมากแบบหลายแนวกันเลยนะครับพี่น้องครับ แต่ที่สำคัญราคาถูกแสนถูกรองเท้าราคาเริ่มต้นที่คู่ละหกสิบบาทเดินผ่านไปผ่านมาที่หน้าร้านของเราไม่ต้องลังเลเดินเข้ามาเลยนะครับคุณพี่ครับวันนี้มีโอกาสแล้วก็อย่าคาดแคล้วเดินนิ่งๆเมินเฉยโอกาสนี้ฟังผมบ้างอย่าละเลยอย่าเฉยเมยมาลึกลื้อเสื้อกันครับคุณพี่ครับรองเท้าคู่สวยๆวันนี้ครับ อย่ามัวแต่ลังเลอย่ามัวแต่ลีลาครับคุณพี่ครับรองเท้าคู่ละหกสิบบาทหาซื้อที่อื่นไม่ได้แล้วนะครับราคาคู่ละหกสิบบาทหาซื้อราคานี้ไม่ได้แล้วครับคุณพี่ครับมาใส่ถุงชำระเงินด้านนี้กันได้เลยนะครับคุณพี่ครับท่านใดที่สแกนจ่ายหรือว่าจะเป็นเงินสดก็ยุคนี้ Thailand สี่จุดศูนย์ ร้านเรามีบริการครับ เดินมาจ่ายตลาดวันนี้ไม่ว่าจะเป็นภาคเช้าภาคบ่ายเจอเจอกับทีมงานเสี่ยตูนของเรากันได้ทุกวันนะครับ เดินตามเสียงตามสายมาเลยนะครับคุณพี่ครับเดินให้ถึงเดินให้เร็วเดินให้ไว รองเท้าราคาถูกรองเท้าราคาโรงงานมาแล้วครับคุณพี่ครับวันนี้โชคดีนาทีทองแล้วนะครับรองเท้าราคาโรงงานคู่ละหกสิบบาทมีให้เลือกกันมากมายครับคุณพี่วันนี้มาเปิดบริการทุกท่านกันแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าแตะรองเท้าคีบรองเท้าแบบสวมรองเท้าแฟชั่นรองเท้าผ้าใบ รองเท้าหุ้มข้อหรือว่าจะเป็นรองเท้าแฟชั่นยางที่ล้ำสมัยสำหรับคุณน้องคุณหนูพี่ป้าน้าอาที่นี่มีมากมายครับคุณพี่
ตัวอย่างสปอตดีเจตะวันหาดใหญ่สนใจติดต่อได้ที่ศูนย์เก้าแปดเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งสี่แปดแปด
เดินมาทางนี้ก็ได้เลยนะครับคุณพี่ครับเดินตามเสียงตามสายมาทางนี้ก็ได้เลยแวะมาเลยนะครับคุณพี่ครับ คุณลูกค้าที่กำลังเลือกซื้อเลือกหารองเท้าไปในร้านก็เลือกดูเลือกชมกันไปเรื่อยๆนะครับคุณพี่ครับลองเทียบลองสวมกันได้เลย ใครจะฉุดใครจะลังไม่ต้องสนใจครับคุณพี่เป้าหมายมีไว้พุ่งชนครับราคานี้หาซื้อไม่ได้แล้วครับคุณพี่ตามใจเลือกตามใจชอบกันได้เลย